อ่าวันนี้นะครับเราเอาเทรลเลอร์มานะครับนี่ วิ่งมาแล้ว มีรถมาส่งเลยครับ แล้วก็มาเจอกับนี่ครับ รถบรรทุกครับผม ที่บรรทุกอ่ารถเกตรถตักมาอีกหนึ่งคันนะครับ นี่เทรลเลอร์มา เดี๋ยวเราเอา รถยกลงจากเทรลเลอร์ก่อนเลยนะครับครับนี่ฟู อ่า อ้าว มาแล้วครับถอยหลังแล้วครับปืด ปืด ปืด ปืดปืด อ่า อ่า อันนี้ครับ อ่าคันนี้มาลงตรงนี้นะครับ เราจะลงยังไงครับหันหัวก่อนเลยนะครับ หันหัวแล้วแมคโครก่อน เออ แมคโครหันหัวแล้ว นะครับทำตาม ที่เราเคยทำนะครับนี่เลย ก็คืออ่ากระบวยลงนะครับ เออ นี่ครับปึ้งอ่า เรียบร้อยนะครับลงแล้ว เดี๋ยวคันนี้ก็จะคันนี้ก็ลองขึ้นคันนี้นะครับฟื้น ขึ้นเทรลเลอร์คันนี้ได้ฟื้น โอ้สบายครับคันนี้ขึ้นเทรลเลอร์คันนี้ได้สบาย อ่านี่ครับ ก็ นี่ฮะก็จะประมาณนี้นะครับเดี๋ยวคันนี้สามารถขึ้นคันนี้ได้ไหมไม่น่าจะได้นะครับคันนี้เพราะมันเป็นรถ ขุดนะครับเดี๋ยวเราจะเอาคันนี้ขึ้นไม่ได้ เดี๋ยวต้องรอดูคันนี้นะครับ แหมรถอย่างสวยเลยครับนี่ นะครับแหมสวยเลยครับเป็นไงครับ ขึ้นเทรลเลอร์ได้ครับ แต่คันนี้ก็จะเอาขึ้นคันนี้เหรออ๋อขึ้นได้แน่ครับนี่เดี๋ยวเราต้องเอาแมคโครขึ้นไปนี้ก่อน แมคโครขึ้นนี้ปุ๊บอ่าได้ไหมอืมอ่า โอ้โห มันจะเยอะเกินไปนะครับมันไปไม่ได้ครับเนาะเดี๋ยวเราค่อยมาดู อี พี ต่อไปว่าเราจะเอาอะไรขึ้นกันอีกนะครับ